ว้าว โอ้โห
สุดยอดไปเลย
ที่เห็นผู้คนตื่นตาตื่นใจอย่างนี้ เป็นเพราะเจ้าสิ่งสิ่งนี้ครับ Smart Magazine และ Smart Packaging ผลผลิตที่เกิดจากเทคโนโลยีการพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะครับ ซึ่งทีมนักวิจัยของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ เนคเทค ได้พัฒนาขึ้น เพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมการพิมพ์ในประเทศไทย ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยนวัตกรรมแห่งอนาคตครับ
หมึกพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับคือหมึกที่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ หลักการของการนำไฟฟ้าคือหมึกซึ่งเป็นโพลิเมอร์เนี่ยจะสามารถนำไฟฟ้าและมีการเติมสารคาร์บอนที่เราเรียกว่ากราฟีนเข้าไป เพื่อเพิ่มการนำไฟฟ้าของหมึกครับ การพัฒนาหมึกพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์เราพัฒนาเริ่มมาจากพยายามที่จะหางานวิจัยที่สามารถที่จะเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมการพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ คือหมึกนำไฟฟ้าที่เราผสมคาร์บอนกราฟีนเข้าไปเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่ไม่เกิดออกซิเจนเกาะอยู่บนตัวสารคาร์บอนของเรา เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีออกซิเจนเกาะเนี่ยสามารถทำให้การนำไฟฟ้าดีขึ้นกว่าเดิมถึง ห้า เท่านะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเป็นที่แรกในโลกที่เราสามารถผลิตไฟฟ้ากราฟีนที่ไม่มีออกซิเจนได้ครับ
ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่โดดเด่นและใช้งานได้หลากหลายด้านของหมึกพิมพ์นำไฟฟ้านี้นะครับทำให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ดำเนินการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมการพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์และอิเล็กทรอนิกส์อินทรีย์หรือโทปิกขึ้น เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมนี้ให้เป็นที่รู้จัก และมีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายมากขึ้นในระดับอุตสาหกรรมครับ
หมึกพิมพ์ตัวนี้นี่สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่นเรื่องของการพิมพ์เสาอากาศของ วงจร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ เรื่องของการพิมพ์เซ็นเซอร์ที่สามารถใช้แล้วทิ้งได้ การผลิตเป็นขั้วไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์ประเภทโปร่งแสง อย่างเช่นเรื่องของทัชสกรีน หรือเซลล์แสงอาทิตย์ที่ม้วนหรือโค้งงอได้ครับ การพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์และอิเล็กทรอนิกส์อินทรีย์เนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์อุปกรณ์และวงจรไฟฟ้าได้เนี่ยก็จะช่วยยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยแล้วพลิกฟื้นอุตสาหกรรม รวมทั้งเรื่องของบรรจุภัณฑ์ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดบรรจุภัณฑ์ที่มีความฉลาดมากขึ้น ช่วยทำให้ตรงนี้เนี่ยเพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์เราได้ครับ
น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับ กับผลงานนวัตกรรมสุดล้ำโลกที่เกิดจากมันสมองของนักวิจัยไทย หากผู้ประกอบการหรืออุตสาหกรรมใดสนใจเทคโนโลยีนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์โทปิกเลยนะครับ